สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียม36ตัวละครพบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงภูวันนี้ก็ มีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยนตำแหน่งขุนนาง EP 2 ละกันนะครับพอดีคลิปแรกเปลี่ยนไปแล้วได้ หลายตัวนะครับตัว2ตัวนี่แหละนะครับ การเปลี่ยนตำแหน่งขุนนางนั้นไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนครั้งเดียวแล้วจะได้ หมดเลยนะครับก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนขึ้นไป เรื่อยๆนะครับเพราะว่าจะติดที่ ค่าคุณงามความดีนะครับก็คือค่าความดีเนี่ยนะครับตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็ต้องเก็บความดีไปเรื่อยๆนะครับถึงจะเปลี่ยนได้ เพราะว่าถ้าเราจะมาเปลี่ยนครั้งเดียวจากตั้งแต่ระดับ แรกๆหรือระดับกลางๆขึ้นมาจนถึงไประดับสุดท้ายได้เลยนี้ ความดีเราจะหมดก่อนนะครับ การเข้ามาเปลี่ยนก็เหมือนเดิมนะครับมาที่เมืองหลวงของแต่ละสีอย่างผมสีเขียวนะครับก็เข้าเมืองหลวงของสีเขียวก็เข้ามานะครับก็ มาที่วังเนาะนะครับมาที่วังมาที่ตำหนักพูดง่ายๆ ก็เข้ามาปึ๊บแล้วก็มาเลือกเมนูที่แต่งตั้งเป็นขุนนางนะครับ อันนี้ ของตัวนี้ผมเปลี่ยนมาถึงระดับนี้แล้วนะครับมาถึงระดับนี้แล้วนะครับต้องใช้เงิน 64M ถึงจะเปลี่ยนได้เนาะนะครับเดี๋ยวผมดูอีกตัวหนึ่งนะครับว่า อีกตัวหนึ่งผมเปลี่ยนยังนะครับเพื่อที่จะไม่ได้เสียเวลานะครับ ก็กดพรมเมืองมาเลยนะครับพรมเมืองมาเลย นะครับ การเปลี่ยนตำแหน่งขุนนางนั้นก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนตำแหน่งขุนนาง ถ้าเราจะมาเปลี่ยนครั้งเดียวเลยมันจะความดีจะไม่พอและที่สำคัญนะครับตำแหน่งขุนนางหลังๆมานี้นะครับมีสิ่งดีๆรอเพื่อนอยู่ อันนี้ก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับก็ ใช้ 64M 2 ตัวก็ 128M โอเคนะครับเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน <laughs> ก็ยังดีนะครับ เปลี่ยนมาเกือบหมดทุกตัวแล้วนะครับ เหลือเฉพาะเงินเท่านั้นอย่างเดียวนะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับเราก็จะได้รู้ว่าตัวเรานั้นนะครับได้เปลี่ยนตำแหน่งขุนนางมา พร้อมแล้วเราจะได้มาเปลี่ยนอีกนะครับเมื่อเรามีเงินนะครับพอดีผมไล่เปลี่ยนมา อันนี้ต้าลีเจียนนะครับ เราก็มาดูว่าต้าลีเจียน อันนี้ก็ต้าลีเจียนหมดนะครับ ก็จะเหลืออยู่ 4 ตัว ตำแหน่งขุนนางผมจะเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ 64M 64M 62M 4 ตัวนะครับ ก็ 62 12 63 18 ก็ประมาณ 200M นะครับ เงินที่ต้องใช้ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเปลี่ยนตำแหน่งขุนนางนะครับ เพราะว่าตำแหน่งขุนนางนั้นก็จะมี ค่า status ต่างๆที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ยิ่งตำแหน่ง หลังๆ ค่า status นะครับ ยิ่งจะดีขึ้นนะครับ มาดูกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้สั้นๆกันแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการเปลี่ยนตำแหน่งขุนนาง ลาบอต่อ <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะนะครับไปกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ